เนื้อหาเป็นยังไงเราค่อยมาถกกันทีหลังได้แต่คำแถลงนโยบายที่ดีมันจะต้องเป็นเหมือนกับ จี พี เอส Government Policy Statement ก็คือ จี พี เอส นะคะที่จะช่วยบอกเป้าหมายว่ารัฐบาลในสี่ปีนี้เป้าหมายคืออะไร รัฐบาลจะเดินทางไปด้วยเส้นทางไหนด้วยวิธีการใดเหมือนหรือต่างกับที่เคยสัญญากับผู้ร่วมทางตอนหาเสียงไว้หรือไม่และจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ แต่วันนี้นั่งฟังท่านจนจบซึ่งก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากในเอกสารคำแถลงนโยบายที่ออกมาก่อนหน้า ถ้าบอกว่านี่คือ จี พี เอส ประเทศนี้ก็คงหลงทางค่ะ เพราะมันมีแต่ความว่างเปล่าเบาหวิวแทบไม่ได้บอกอะไรกับเราเลย มีแต่คำอธิษฐานลอยๆมีแต่คำกว้างๆแบบพูดอีกก็ถูกอีก ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึงไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข มีแต่คำขยายแบบอย่างเหมาะสมอย่างมีนัยสำคัญอย่างเป็นธรรม